โอเคนะครับผมก็ขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวเกมเมอร์ทั้งหลายที่ติดตามผม นะครับผมวันนี้ผมก็จะมา test เสียงนะครับผมโดยใช้แอปเล็กนะครับผมคิด action พรุ่งนี้นะครับผม โอ้ยหนาว อันนี้ผมถ่ายที่บ้านอยู่นะ <laughs> ก็ มา test เสียงนิดหน่อยนะครับผม อืม ถ้าเสียงดังไม่ดังก็มาคอมเมนต์ด้วยนะครับผม ถ้าผมจะทำกิจกรรม สี่สิบ sub ล่วงหน้าดีไหม ก็มาคอมเมนต์นะครับผม สาม สามสิบห้า sub สี่สิบ sub นะครับผม น่าจะรับทำ skin นะครับ เอ้ยไม่รับทำนะครับผม อืมนี่แหละประมาณนี้นะครับผม เดี๋ยวก็ค่อยมาบอกทีหลังนะ เดี๋ยวไม่ก็น่าจะแบบ อืมโชว์อะไรเดียโชว์โปเกมอนทั้งหมดที่ผมมีแล้วกันนะ นะ โอเค ผมไม่ ผมรับ ผมรับทำเล่น map นะครับผม แป๊บนึงนะครับ เจ็บคอมาก เป็นหวัดด้วย ถ้ามีเสียงรบกวนก็ขออภัยนะครับผม โอเค คลิปนี้ก็น่าจะมีแค่ประมาณนี้นะครับผม โอเค ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์ ถ้าใช่อย่าลืมกดแชร์ และชอบมากๆอย่าลืมกด subscribe นะครับผมสำหรับวันนี้ อันนี้ผมทำคลิปเพื่ออะไร ผมทำเพื่อให้ช่องผมไม่ไม่ไม่ว่างไปนะคะ ให้มีคลิปดูตลอด ผมจะพยายามนะครับผม เมื่อวานไม่ลงคลิปเพราะผมไม่สบายมาก ผมไอตลอดทั้งวันเลย เด้อ นะครับผม ถ้าใครอยากให้ผมทำอะไรก็มาคอมเมนต์ได้นะครับผม โอเคสำหรับวันนี้ไม่มีอะไรมากก็สวัสดีครับ